สวัสดีครับท่านผู้ชม ลักษณ์ อภิชาติเป็นดารานักบู๊ที่แฟนหนังชอบการแสดงของเขามากที่สุดคนหนึ่ง ลักษณ์เกิดมาจากหนังโทรทัศน์สมัยก่อนคือเรื่องปิงวางยมน่าน ช่วงปี 2513 มีดาราเกิดใหม่ 4 คนได้แก่ดำดาสกร ดมสิงห์โมรี คมอัคเดช และลักษณ์ อภิชาติ ซึ่งเป็นลูกหม้อของครูชาลีอินทรวิจิตร ต่อมาปี 2514 ครูชาลีได้ให้ลักษณ์แสดงเป็นพระเอกน้องใหม่ ในเรื่องสื่อกรรมเทพมีสมบัติเพชราเป็นพระเอกแล้วก็นางเอก จากนั้นก็มีหนังให้แสดงเรื่อยมา เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังจากบทบู๊โลภผล สู้กับดำดาสกรบนหลังคารถบัสในเรื่องชุมแพปี 2519 ดาราแสดงนำก็จะมีสมบัติเมธานีนาถภูวนัย ปิยมาศโมนยกุล หลังจากนั้นรักก็ได้แสดงบทบู๊เรื่อยมา จนภายหลังร่างกายบอบช้ำหลายฉากในหลายๆเรื่องที่ลักษณ์แสดง ล้วนแล้วแต่เสี่ยงต่อชีวิตและร่างกาย จนทำให้ลักษณ์ต้องล้มป่วยในช่วงบั้นปลายของชีวิต เป็นดาราตัวอย่างที่ดีที่ทุ่มเททั้งชีวิตร่างกายให้กับการแสดงอย่างแท้จริง สมควรแล้วนะครับที่คอหนังต่างก็ชอบการแสดงของเขา ประวัติชื่อเกิดรักกุลสิริวุฒิชัย เกิดพ.ศ. 2489 ที่ตำบลวังใหม่ อำเภอปทุมวัน กรุงเทพมหานคร น้ำหนัก 60 กิโลกรัม ส่วนสูง 170 เซนติเมตร รูปร่างกำลังดีนะครับ ได้สัดส่วนกับการแสดงบทบู๊เลยนะครับ ชีวิตส่วนตัว สมรสกับวันธนาบุญบันเทิง ซึ่งเป็นนางเอกจากหนังเรื่องทองประกายแสด นักแสดงสาวในวงการในต้นปี 2517 มีบุตรด้วยกันทั้งหมด 3 คน เป็นชาย 2 คนแล้วก็เป็นหญิง 1 คน ชายคนโตก็คือชนอภิชาติ เป็นนักร้องลูกทุ่งในสังกัดของพนมนพพร คุณวันธนาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนั้นพอเล่นหนังเรื่องทองประกายแสดเสร็จ ก็ตัดสินใจแต่งงานแบบเงียบๆ คือเราเล่นละครมาด้วยกันก็หลายเรื่องและเป็นแฟนกันมานานหลายปีแล้ว ขณะนั้นพี่เขาอายุ 30 ปี ส่วนเราอายุ 19 ปี อายุของเราทั้งสองต่างกันประมาณ 10 ปี หลังจากแต่งงานกันแล้วแสดงหนังไปได้สัก 4-5 เรื่อง เราก็เลิกแสดง ก็มาเป็นแม่บ้านให้กับพี่ลักษณ์เขา อาชีพนักแสดง ปีที่แสดงก็คือตั้งแต่ปี 2513 ไปจนถึงปี 2447 อยู่ในวงการบันเทิงนาน 34 ปี ประวัติทางด้านการแสดง เริ่มจากแสดงหนังโทรทัศน์ให้ชาลีอินทรวิจิตรเรื่องปิงวางยมน่าน ลักษณ์อภิชาติได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงที่ทุ่มเทให้กับการแสดงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในบทบู๊หรือแอคชั่น จนมักได้รับบาดเจ็บอยู่บ่อยๆ ท่านสามารถหาชมได้จากภาพยนตร์ที่ลักษณ์แสดงเช่นเรื่องคมเคียว ปี 2517 ชุมแพ ปี 2519 ทางเสือผ่าน ปี 2520 จนได้รับฉายาว่าเป็นราชานักบู๊ ดูภาพยนตร์ที่ลักษณ์แสดงบอกได้เลยว่ามันสะใจแทบจะทุกเรื่องไม่ผิดหวังเลยนะครับ กับผมเองเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูหนังมากๆ ชอบดูดาราเขาแสดง พระเอกแต่ละท่านก็หล่อมากๆ เช่นสมบัติเมธานี หล่อที่สุดในความเห็นของผมนะครับ สง่างามทุกส่วน ตั้งแต่ทรงผมใบหน้าคิ้วในตา สมัยหนุ่มๆท่านตาหวานมากๆนะครับ ฟันสวยจมูกโด่งคางได้รูป ริมฝีปากก็สวย เวลายิ้มก็เท่มีเสน่ห์ ลำตัวแขนขารูปร่างดีได้สัดส่วน ส่วนสูงบุคลิกสง่างาม แถมยิ้มหัวเราะเก่งอีกด้วย ผมเคยเห็นสมบัติตัวจริงแล้วนะครับ แสดงหนังเรื่องขุนเดชที่กำแพงเพชรท่าทาง smart จริงๆ นางเอกบางคนเขาก็สวยมากๆเช่นเดียวกันนะครับ ตัวอย่างเช่นอย่างนายนาชีวนันท์สวยที่สุดในความเห็นของผมนะ เขาสวยได้สัดส่วนรูปร่างดีไม่สูงไม่ต่ำเกินไป สง่างาม พูดถึงความมันโบ๊ะสะใจ นักแสดงเขาแสดงได้สะใจนะ พระเอกก็ต้องยกให้ลักษณ์อภิชาตินะครับ ในสมัยนั้นสุดยอดแล้ว ผมชอบมากๆ ท่ากระโดดถีบของลักษณ์อภิชาติมันสะใจจริงๆ ท่านแสดงได้ดีโบ๊ะชอบการแสดงของท่านมากครับ เวลาดูหนังก็สนุกมีความสุขก็เลยชอบดูหนัง ในส่วนของดารานักบู๊รุ่นหลังๆ ที่ทุ่มเทให้กับการแสดงอย่างลักษณ์ก็มีพันนา ฤทธิไกร จาพนมยีรัมเป็นต้น ในส่วนของภาพยนตร์ชีวิตหรือดราม่าอาทิตย์สามหัวใจปี 2519 ตามมาในระยะหลังจึงหันมารับบทดาวร้าย จนกลายเป็นดาวร้ายอีกคนในวงการ รวมถึงบทตลกก็แสดงได้อาทิเช่น กิ้งก่ากายสิทธิ์เมื่อปี 2528 เป็นต้น ผลงานการแสดงภาพยนตร์ เรื่องแรกที่แสดงก็คือสื่อกามเทพปี 2514 เรื่องสุดท้ายสวัสดีบ้านนอกปี 2542 รวมภาพยนตร์ที่แสดงจำนวนกว่า 286 เรื่อง ภาพยนตร์ที่ดังและสร้างชื่อเสียงให้กับลักษณ์อภิชาติเช่น สวนสน คมเคียว ทองประกายแสด ชุมแพ ทางเสือผ่าน และอีกหลายๆเรื่อง จากข้อมูลผลงานการแสดงของลักษณ์ช่วงที่ดังมากๆและมีผลงานแสดงจำนวนมาก ก็อยู่ระหว่างปี 2517 ไปจนถึงปี 2531 ดังอยู่นาน 15 ปี ในช่วงนี้หนังที่ออกมาฉายแทบจะทุกเรื่องก็จะมีลักษณ์แสดงอยู่ ในช่วงนี้มีผลงานแสดงจำนวนมากถึง 268 เรื่อง โดยเฉลี่ยมีงานแสดงปีละ 17-18 เรื่อง มีอยู่ 3 ปีที่มีงานแสดงมากๆ นั่นก็คือปีละ 26 เรื่อง ผลงานการแสดงละครโทรทัศน์ เรื่องแรกที่แสดงก็คือปิ่งวางยมน่านเมื่อปี 2513 เรื่องสุดท้ายรัตตมณีรศ220 ของช่อง 3 เมื่อปี 2547 รวมละครที่แสดงจำนวนกว่า 57 เรื่อง ผลงานกำกับภาพยนตร์ ท่านก็มีความสามารถในเรื่องของการกำกับภาพยนตร์ด้วยนะครับ กำกับภาพยนตร์เองจำนวน 5 เรื่อง นั่นก็คือเรื่องเทพบุตรข้างถนนในอำเภอไข่ดาว รูปคมพยัคฆ์นักร้องปืนโหด ทองเถื่อน ลักษณ์อภิชาติแสดงบทบู๊เองไม่มีตัวแทนหรือไม่มีสตาร์แมน ทุ่มเทสุดชีวิต ทุ่มเทสุดกำลัง พออายุมากก็มีปัญหาทางด้านสุขภาพ ดูเขาจะผอมแห้งไป สุขภาพไม่ค่อยจะดีเลยนะครับ และก็มาเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เสียชีวิตเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2547 รวมอายุ 58 ปี ท่านได้ใช้ชีวิตของนักแสดงอย่างคุ้มค่าที่สุดแล้ว สนองความสนุกของแฟนคลับได้ดีที่สุดแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่ภพภูมิที่ดี ขอบคุณที่ติดตามช่องพาเจริญ สวัสดีครับ